แม่โน้ตวิเศษต้อนรับว่าที่ลูกสะใภ้แพทริเซีย สู่ตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์เตรียมสละโสดอีกคู่สำหรับแพทริเซียกู๊ดหลังแฟนหนุ่มโน้ต วิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อต้นปี และฤกษ์แต่งงานแพทริเซียโน้ตเดือนธันวาคม ซึ่งก็อีกไม่นานก็จะถึงแล้ว จนทำให้เจ้าตัวนั้นถึงกับตื่นเต้นตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียวและเมื่อช่วงเช้าวันที่ สาม พฤศจิกายน ใกล้พิธีแต่งงานแล้ว ทางด้านโน้ตวิเศษ ควงแพทริเซีย เข้าถวายสักการะขอพรชีวิตคู่จากสมเด็จพระสังฆราช ก่อนถึงพิธีแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ ออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับ สวยหล่อเปล่งปลั่งกันมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านคุณแม่อุไรวรรณ รังษีสิงห์พิพัฒน์ ซึ่งเป็นคุณแม่โน้ต วิเศษ น็อตวิศรุตได้ออกมาโพสต์ข้อความต้อนรับว่าที่ลูกสะใภ้แพทริเซีย ด้วยการโพสต์รูปของโน้ต วิเศษ และแพทริเซีย พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอให้ราบรื่นสมหวัง ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคุณโน้ตคุณแพทริเซียด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ